ร้านร่อนเร่คาเฟอีนนะครับ เริ่มแรกเลยอ่ะเริ่มขายจากด้วยหม้อมอคค่าพอตแล้วก็ไปสั่งทำรถสามล้อที่เป็นไว้รับส่งผู้โดยสารนั่นแหละ แล้วก็ผมมาตัดข้างหลังออกทำเป็นบาร์มีหลังคาไว้ขายกาแฟ ทีแรกผมปั่นขายอยู่ในกรุงเทพแหละครับ แล้วก็พอดีจะต้องกลับมาอยู่บ้านก็เลยมีโครงการว่าจะหารถตู้สักคันไปทำรถวิ่งขายกาแฟแล้วก็ไปเที่ยวบ้างอะไรบ้าง ปกติก็จะไม่ได้ขายเป็นที่เป็นทางนะครับ จะหาเสาะหาที่ขายไปเรื่อย แต่ขายตรงไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีผมก็ยังไม่รู้เลยครับ <laughs> ก็จะขายอยู่ที่บ้านเป็นหลักนะครับ บ้านไม้ในสวนแล้วก็ไปทำรถมารถมันสวยไง ก็เลยอยากออกโชว์บ้าง ก็เลยลองมาขายที่นี่ดูก่อนครับ อาทิตย์ละประมาณ3 วันที่ CS Park ไชยแสงนี่แหละครับ พอลูกเรียนจบแล้วก็จะเที่ยวไง จะเที่ยวจะไปนู่นนี่นั่น ขายกาแฟไปด้วยเที่ยวไปด้วย พอดีแม่มาไม่สบาย ก็เลยต้องเปลี่ยนแผน ก็เลยต้อง กลับมาอยู่นี่ประจำเลย อยู่บ้านมั่งดูแม่มั่งแล้วก็ตัวเองขายกาแฟในสิงห์บุรีนี่แหละ ก็ร่อนเร่คาเฟอีนไปเรื่อยๆครับ